สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
สวัสดีตอนเที่ยง
พบตอนเที่ยง
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับพี่แปะ
<laughs> อันนี้เป็นคันที่สองของวันนี้ อ่าวันนี้มาส่งมอบความสุขอ่า เพื่อนสมาชิกจาก พี เอส Family Club นะฮะมาออกรถที่ฟาร์มน้าแปะนะครับ
ครับ
เอ่อเป็นครอบ
คันนี้เป็นคันที่
ครอบครัวที่ เก้าสิบสอง
สองใช่ครับ
มาจากอ่าเป็นพี่ต้นกับพี่ก้อยนะฮะมาจากสัมพันธ์
ก้อยใช่ครับ ใช่สามพรานนครปฐมใช่ครับ
จังหวัดนครปฐม เจอกันแต่ในเฟซนะฮะเจอแล้วก็คุยกับ
ใช่ครับ
Messenger อย่างเดียว
เหมือนกันกับทุกๆลายของพี่แป๊ะแหละเลยอืม
ใช่วันนี้เพิ่งเจอตัวจริงนะฮะอยู่ทางด้านหลังกำลังปลื้มกับรถอยู่รถคันนี้ที่น้าแป๊ะเอาไปแต่งให้
ใช่ ครับ
ขับไปแต่งที่ นากมล
ครับ
นากมลการยาง
คันนี้คันนี้แต่งหลายอย่างเนอะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ต
แต่หลายอย่าง สเกิร์ต
ไม่ว่าจะเป็นแม็กนะครับ
แม็ก
แล้วก็ขัดเคลือบ
จัดจัดทรงด้วย
จัดทรงด้วย ขัดเคลือบขัดเคลือบเซรามิกด้วยโอ้ยเยอะเยอะ
โช้คด้วยเปลี่ยนโช้คด้วยแล้วก็เป็นเคลือบเซรามิก
ใช่ และที่สำคัญเราทำในร้านซัพพลายเออร์ที่มีคุณภาพทั้งหมดเลย
ใช่ครับแล้วพอดีลูกค้าพอดีเพื่อนสมาชิกอ่ะไม่ค่อยว่าง
ครับ
อยากให้น้าแป๊ะทำให้แล้วก็เห็นน้าแป๊ะอยู่ใน
ครับ
คลับ
ครับ ต้องบอกว่าทุกอย่างน้าแป๊ะเป็นคนลงมือเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งสเกิร์ต การนำรถไปเปลี่ยนแมป
ขับขับไปเองเลยครับ
นะครับน้าแป๊ะดูแลทุกขั้นตอนอ่า วี ไอ พี ขนาดไหนสำหรับลูกค้าใน Family Club
ขับไปเองเลยครับขับ เน้นๆก็คือน้ากมลนะฮะที่น้าแป๊ะไปไปเองเลย
ใช่ ต้องบอกว่าน้ากมลนี่
น้ากมล น้ากมล
บริการดีมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ดีครับ
ดูแลน้าแป๊ะดีมากเลย
ครับ น้ากมลก็ติดตามน้าแป๊ะน้าแป๊ะก็ติดตามน้ากมล
<laughs> ต่างคนต่างดูแลกันดีครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันดีกว่าเนาะพี่แป๊ะเนาะเชิญเลยครับ
เออ ได้ ไปพบกับไปดูดูตัวรถเดี๋ยวไปพบกับพี่ก้อยนะฮะ
อ่ากับพี่ก้อยกับพี่ต้นครับ ก่อนอื่น
เดี๋ยวนะฮะ ขอชมรถก่อนนะครับ
ขออนุญาตชมรถกันนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาแพนที่ตรงนี้กัน
อ่า
นะ จุดแรกเลยครับนี่ครับมาเห็นสวยๆมีความดุดันมีความสปอร์ตมากขึ้น เนาะสำหรับตัวสเกิร์ต
เออดูสเกิร์ต พอพอพอ แต่ต้นไม่ต้องพูดมาก
นะครับ
เออสเกิร์ตนะฮะโอเค
แล้วก็มาที่ตัวนี่นะครับแม็ก ของน้ากมลเลยนะครับ
ล้อแม็ก เออนะกมลเลยครับ
น้ากมลดูแลอย่างดีทุกอย่างเป็นมาตรฐานดีนะครับของเรนโซ่นะครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นยี่สิบนะฮะ
ขอบยี่สิบใช่ไหมครับ
ยางยางยางเดิมเนี่ย แลกล้อแม็กกัน
ครับ
ขอบยี่สิบ
ครับมีการเทิร์นล้อแม็กเก่าอ่า
แล้วก็เป็น ครับ
อ่าแล้วมาที่มาที่ต่อเลยครับโอเค
อ่า
ตัวนี้ดูรถดูเงาขึ้นไหมครับมีความเงาความสวย
อ่า
อ่าโดดเด่นมาก
อันนี้ให้ให้เอาบริษัทอัลติเมทของเรานะฮะที่ติดฟิล์มแล้วก็เป็นเครื่องเซรามิก
นะ อ่า ใช่ครับ เป็นเคลือบเซรามิกด้วย
แปดเอช นะฮะความหนาแปด
แปดเฮดด้วยนะครับ
เอช ราคามาตรฐานเลยครับราคาเพื่อนสมาชิกนะครับสอบถาม inbox เข้ามาได้นะฮะ
และนี่ครับ เรามาดูที่ท้าย ของรถคันนี้ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนโช้ค
เออโอเค
ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนโช้คอ่าเปลี่ยนอะไรนะครับทุกอย่าง
เรียบร้อยโช้คเรียบร้อยไม่ต้องพูดนะ ครับครับ
อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ
ครับ ครับ พี่ลืมบอกไป อ่าอันนี้ก็อันนี้ทำให้เรียบร้อยครับ อันนี้น้ากมลจัดทรงมาให้นะฮะอ่าหน้าลงนิ้วครึ่งหลังลงสองนิ้ว
อ่ะครับ
สวัสดีพี่ต้อยครับทานข้าวยังครับคิดถึงนะครับพี่ต้อย สวัสดีครับวันนี้ตรงนี้ริมถนนหน่อยเสียงดังนะครับอันนี้จุดปล่อยรถ
โอเค
อะไรนะฮะ
inbox มาถามพี่แป๊ะได้เลย
อิน inbox มาหาน้าแป๊ะได้เลยครับ
อ่า
น้าแป๊ะจะใช่จะตอบ
นี่ที่สำคัญเรามาดูฟิล์มกันหน่อย
ทุกข้อซักถามแล้วก็ ราคาเฉพาะเพื่อนสมาชิกนะครับ
เรามาดูฟิล์มกันหน่อยครับสำหรับฟิล์มคันนี้นะครับ
ฮะ
หน้าหกสิบนะครับรอบคันแปดสิบนั่นเอง
ฮะเป็นเซรามิกนะฮะ
เป็นเซรามิกนาโนของ Ultimate เช่นเดียวกัน
Ultimate ถ้ากับอันนี้ติด Ultimate สองอย่างนะฟิล์มนาโนเซรามิกแล้วก็เคลือบเซรามิกระดับแปด
ครับ เครื่องเซรามิก
เอช
ระดับ แปด เอช เดี๋ยวเรามาพบกับเพื่อนสมาชิกกันเลยไหมครับพี่แป๊ะ
เออ เดี๋ยวพี่พี่ก้อยกับพี่ต้นเชิญครับ
พี่ต้นครับขออนุญาตเชิญเลยครับ
วันนี้เพิ่งเจอกันนะฮะ สวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับพี่ต้นนะครับพี่ก้อยก่อนอื่น
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับ อันนี้ เราเรายิงไปที่ บี เอ็กซ์ Family Club Thailand ด้วยนะครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตสอบถามก่อนครับพี่ต้นพี่ก้อยครับเจอพี่แป๊ะได้ยังไง
คนนี้เป็นคนเจอ
อ่าคนนี้เป็นคนเจอ
เอาด้วยเจอ
พอดีก็รู้จักกับพี่เอ็กซ์เขาเป็นสมาชิกในคลับแล้วเขาก็ออกรถกับน้าแป๊ะไปก่อนหน้านี้พี่
ครับ ครับ อ๋อ
อ๋อ
เอ็กซ์แนะนำว่า
พี่เอ็กที่อยู่ ท่าอิฐไตมา ที่อยู่เมืองนนท์
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ เป็นช่างภาพ
ใช่พี่เอกแนะนำมาบอกว่าน้าแป๊ะดูแลดีให้ลองให้ลองถามมาก่อน
ครับ อ่า
ตอนแรกก็ก็ไม่คิดจะออกเพราะว่าบ้านอยู่ไกล
อ๋อ
แต่คุยไปคุยมาแล้วแบบโอ้น้าแป๊ะดูแลดีสิทธิประโยชน์ดีอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไกลก็ไกลไม่เป็นไร
อ่า
ต่อให้ไกลก็มาถึงนะครับ
ครับ
ใช่ไกลก็มา
อ่าวันนี้มารับถึงที่ด้วยตัวเองด้วยเนาะ
ใช่
เห็นบอกบ้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนายร้อยตำรวจสัมพราน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่าอีกข้อหนึ่งอยากรู้จริงๆเลยครับว่าทำไมถึงเลือก มิว เอ็กซ์
เอออยากรู้ครับ
เออ ชอบตรงไหนของ มิว เอ็กซ์ครับ
ชอบตรงไหนฮะโดนตรงไหนฮะโดนใจ
จริงๆ ตอนแรกอะตัดสินใจกับอีกหนึ่งแบรนด์เลยนะ คืออีกหนึ่งแบรนด์เนี่ยนำนำโด่งมาก แต่ว่าเขาบอกว่า MU-X ตัวใหม่เพิ่งออกแล้วก็ช่วงล่างค่อนข้างดี
อ๋อ อ่า
ด้วยขนาดด้วย ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ย
ราคาด้วย
พอลองเทียบเทียบกันหลายๆ อย่างแล้ว ก็เลยเอ็นเอียงกลับมา MU-X เลย
อ๋อคือก่อนหน้านี้มีการมอง มิว เอ็กซ์ ไว้ก่อนด้วยแต่ว่าเป็นโฉมเก่า
ไม่ครับไม่
ไม่
ไม่ไม่
มอง
เลย
เลย
ยี่ห้ออื่น
ไม่เลย
อ๋อยี่ห้ออื่นอ๋อแต่ มิว เอ็กซ์ ออกมาปุ๊บมาดู
ใช่
มิว เอ็กซ์ เลย
อ่า
ใช่แล้วสุดท้ายก็
ก็เลยมาดูแล้วมามาเทียบราคาเทียบคุณภาพ
MU-X เข้าวิน
ครับ
มิวเอ็ก
ออป option จะได้เกินเกิน
ใช่
ใช่ใช
ราคานะ
เกินราคา
่
นะแปลว่าคุ้มค่านะครับ
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่ากับราคาใช่ไหมครับถ้าเราเทียบในแบรนด์อื่นแบรนด์เราเนี่ยราคาไม่สูงแต่คุณภาพเทียบเท่า
ใช่ค่ะ ใช่
ดี
เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เลือกสีนี้เลยนะสีเงินโบฮีเมียนบอลเงิน
ใช่ค่ะ
ถูกโฉลกมาถูกโฉลกเลยครับพี่แป๊ะ
ถูกโฉลก
ตั้งใจตั้งใจสีนี้
คนนี้ชอบทั้งบ้านก็สีนี้หมดเลยอีซูซุกี่ครั้ง
ต้องบอกว่า สีเนี้ยเป็นสีที่ไม่ตายอ่าสีใครๆก็ชอบใครๆก็ใช้ครับพี่
แล้วเข้าได้กับทุกโฉลกสีนะฮะ
แต่ไม่ค่อยมีใครถอยนะ
ตอนนี้ตอนนี้เขาเริ่มมานิยมอ่ะสีเทาสีเงินเซอร์แมทแต่ว่าเงินบูเฮียนยังไงก็ไม่ตายครับพี่ยังไงก็สวยอยู่ดี
เงินเงินทองทองครับ
ครับ
ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรครับ
ซื้อมาขายไปครับ
ซื้อมาขายไป
อ๋อบอกได้นะครับโฆษณาได้นะครับ
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ครับ
อยู่นครปฐมนะฮะ
ครับผม
ครับ
ใช่ค่ะสอนนครปฐม
อ่า ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ
อ่า
นะขอบคุณครับ
ครับผมก็มีอะไรทิ้งท้ายให้กับเพื่อนสมาชิกบ้างไหมครับพี่
ครับ อ่าได้ครับเชิญครับ
ทิ้งท้ายถึงน้าแป๊ะหน่อย
<laughs>
ก็จริงๆเพื่อนสมาชิกก็น่าจะรู้จักน้าแป๊ะอยู่แล้วค่ะ ถ้าใครมองหารถใหม่แล้วไม่ใกล้ไม่ไกลเดินทางสะดวกก็น้าแป๊ะดูแลดีมากค่ะ คือตั้งแต่ ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลือกอีซูซุจนตัดสินใจเลือกแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวหลังจากได้ใช้บริการแล้วน้าแป๊ะก็คงยังดูแลกันดีต่อเนื่องแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
ดูแลครับทักมาได้ฮะน้าแป๊ะนอนดึกทุกวันฮะคอยตอบ
ยังไง
inbox
ค่ะ
ครับ
ยังไงสำหรับพี่ก้อยอย่างพี่พี่พี่ต้นเนี่ยผมเป็นคนดูแลให้อยู่แล้วสำหรับลูกทีมของพี่แป๊ะเนาะก็ติดต่อผมมาได้เป็นทีมงานของพี่แป๊ะทั้งหมดนะครับ
อ่า เป็นทีมงานของของน้าแป๊ะหมด
ค่ะ
เพราะว่าพี่แป๊ะจะมีทีมงานทั้งหมด สี่ห้า คนนะครับมีผมมีพี่ทราย
น้องเฟิร์นน้องทราย
มีน้องแคทมีน้องบอลนะครับ
น้องแคทแล้วก็น้องบอล
แต่ละท่านจะมีทีมงานที่พี่แป๊ะจัดสรรในการดูแลอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลย
ค่ะ
ถ้าตอนต่อไปอันนี้ก็รอไปไปขาว
ไปขาวเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ผมกับพี่แป๊ะจะดำเนินงานการและติดต่อให้กับพี่ก้อยกับพี่ต้นอีกทีหนึ่งครับโอเค
ได้ค่ะ
อ่าอีกอย่างหนึ่งต้องบอกกันนะครับพี่ต้นกับพี่ก้อยไม่ได้เป็นผู้รอแล้วนะครับได้รับรถแล้วรถเร็วไหมพี่เออ
เร็วมากครับ
เร็วมาก
เร็วมากเลยนะต้องบอกเลยว่ายืนยันได้เลยว่าเร็ว
เร็วเร็วมากจริง
ทันทันใจนะครับ
ทันใจมากนี่คือถ้าไม่ติดว่าน้าแป๊ะไปทำแม็ก
ดีใจครับ
ๆใส่สเกิร์ต
ติดชุดแต่งให้ก็คือตัดสินใจวางเงินวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะได้รถแล้ว
อ่าใช่ใช่นะเวลาไปแต่งนะขโมยอะไรนะจะขับไปเอง
อ่า ครับ
ค่ะ
ครับดูแลให้เรียบร้อยเพราะว่าเวลาเสร็จเราก็ต้องเซตงานแล้วก็ตรวจสอบ
ครับ
ค่ะ
เหมือนรถน้าแป๊ะเลยครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ผิดหวังครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากยังไงก็ขอบคุณพี่ก้อยกับพี่ต้นมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาลาทิ้งท้ายกับเพื่อนสมาชิกกันดีกว่าครับพี่แป๊ะ
<laughs> ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครั บขอบคุณครับเดี๋ยวขอไล่รถหน่อยอ่า ได้ได้ อ่าเดี๋ยวงั้นเนี่ยน้าแป๊ะเดี๋ยวเฟิร์นดูพี่เขาก่อนเดี๋ยวขอดูรถอีกรอบ
ได้ครับได้ครับ
ยังไงน้าแป๊ะพาดูรถอีกรอบนะครับขอพาเดี๋ยวให้น้องเขาทีมงาน รอบรถอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ่อเป็นล้อเลนโซ่ยี่สิบนะฮะ by กมลการยางโดยน้ากมลนะครับ ยางเป็นยางเดิมฮะคือขอบยี่สิบอ่าแรกน้าบอกว่าน้ากมลบอกว่ายางเดิมดีอยู่แล้วนะแป๊ะไม่ต้องไปสิ้นเปลืองแลกแม็กกันอันนี้เป็นลายใหม่อันนี้พี่ก้อยกับพี่พี่ต้นเลือกเองเลยนะครับยี่สิบเป็นลายใหม่ แล้วก็ใส่อันนี้หน้าลงนิ้วครึ่ง อันนี้สองนิ้วครับ ลองชมหน่อยครับความสวยงาม
อันนี้คือล้อมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ต้องพูดไปเลย เออ เออเออพาค่อยๆน้องค่อยๆชม สวยงามครับ อัลติเมทนะฮะของเรานะฮะฟิล์มคันนี้ทำสองอย่างนะฮะฟิล์มเซรามิกนะฮะแล้วก็อันนี้รับประกันสิบปีแล้วก็เคลือบเซรามิกเคลือบเซรามิกเนี่ยมันเงาเออมันจะป้องกันพวกเศษหินอะไรได้ดีเพราะของคุณก้อยคุณต้นเขาใช้อยู่ชานเมืองนะฮะจะโดนหินสะเก็ดหินอะไรเงี้ยป้องกันได้ดีข้างหน้าเนี่ยเอ่อคนงานของบริษัทอัลติเมทของพี่ตู่ฮะจะเคลือบอย่างดีเลยครับรับประกัน เพราะน้าแป๊ะดูทุกขั้นตอนนะครับเหมือนกับเป็นรถของน้าแป๊ะเอง
นี่ประตูปิดไม่สนิท
ได้
สวยงามครับ
แล้วปกติรถคันนี้ถ้าเกิดว่าขับไปมันจะล็อกอัตโนมัติ
เอ่อยังมีอีก น้องๆยังมีอีกอีกหนึ่งคันสำหรับวันนี้นะฮะแล้วก็ตั้งแต่นี้ไปทุกวันเลยแล้วก็ฝากโค้ดตรงนั้นหน่อยครับในฟาร์ม MU-X นะฮะรอปล่อยอยู่นะครับอีกหลายคัน เอ่อไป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 ดูกันหน่อยไหมครับเดี๋ยวเราแป๊บพาดู อันนี้เป็น โฟร์วิล ขาวมุกน่าจะขาวมุกนะครับ อ๋อคันนู้นฮะคันนู้นคันนู้น ไอ้หนึ่งคันนี้สองคันอันนี้รถดิมบอลคันนี้ฮะที่ที่น้าแป๊ะไปไปเมื่อวานนี้นะฮะแต่คันนี้ไม่ได้จัดทรง ยางเดิมนะฮะเปลี่ยนล้อแม็ก แลกล้อแม็กกันบายนักกมลการยางนะครับ นักกมลนี่มาตรฐานนะอันนี้เลนโซ่แท้ ครับ ลองชมคันนี้ฮะอันนี้เป็น สามพันสี่คูณสองขาวมุกอัลติเมทนะฮะ ครับชมทีละคันเลยครับ อันนี้ชม คันนี้ที่นะแป๊ะลงไปเมื่อเช้านะฮะ แล้วก็ลงรูปไปเมื่อวานตอนเย็น ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าอันนี้อันนี้คุณลูกค้าไปแต่งเองนะครับ <laughs> น่าจะแต่งแถวเห็นลูกพี่พี่เสกบอกแถวสารยาครับ อันนี้แกอันนี้แกใส่ครอบเข้าไป อันนี้แกทำเองครับ
เป็นดำ
เป็นดำ แกไปทำเอง ให้น้าจัดการกันเนี่ยฮะ ล้อแม็กกับเอ่อล้อแม็กฮะเทิร์น
ของน้าแป๊ะยังรอปล่อยอีกหลายคันนะคะ
หลายคันฮะแล้วก็นี่ฮะนี่ก็คันนี้ก็รอปล่อยสีบอลเงิน นะครับ อันนี้น่าจะจากเอ่อกาฬสินธุ์ ครับ อันนี้ฮะเป็น โฟร์ wheel Ultimate สามพัน เอ่อสีขาวมุก โฟร์ wheel
อันนี้เขากำลังเคลือบอยู่
กำลังเคลือบเซรามิกอยู่นะฮะทั้งสองคันเลยเพิ่งได้รถนะฮะ คันหนึ่งเป็นของอาจารย์จากจังหวัดคุณวิชุดาอาจารย์เนยนะฮะ จากจังหวัดแพร่นะครับอีกคันหนึ่งพี่สัญญา จากสาทร น่าจะจากสาทรสองคันเป็น โฟร์ wheel หมดนี่ดูนี่ครับ
ตอนนี้โฟวิวรอไม่นานแล้ว
รอไม่นานแล้วครับอันนี้ โฟร์ wheel สามพันอันนี้เป็นตัวฮอตเลยนะฮะสีขาวมุก อันนี้สั่งเคลือบเซรามิก by Ultimate นะฮะ บริษัทมีคุณภาพของเรานะอัลติเมทอันนี้ติดฟิล์มด้วยเคลือบเซรามิกด้วย มีของอาจารย์เนยฮะ จากจังหวัดแพร่นะฮะเป็นเพื่อนสมาชิกใน MU-X Family Club เหมือนกันยังไม่เจอตัวจริงนะฮะเดี๋ยวเจอวันมอบรถครับวันเสาร์ พี่สัญญานี่มาออกรถพรุ่งนี้ มีโฟร์วิวเหมือนกันครับ ที่ฟาร์ม MU-X ของเราแป๊ะรถเยอะนะฮะรอไม่นานนะครับ inbox ทักหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับ เอามีข้างหน้าอีกคันนะครับ ข้างหน้านี่ตอนเย็นครับ พี่ต้องนะฮะมาตอนเย็นเลิกงานมาออกรถ แล้วก็ยังมีอีกที่สต็อกนะของเรารออีกหลายคัน วันนี้ต้องไปขน
เดี๋ยววันนี้เราก็ไปโบกใหม่
เดี๋ยวช่วงบ่ายต้องไปขนรถครับ บางทีนะแป๊ะก็ไปช่วยด้วยนะบางทีเราไม่ทัน เราเราต้องมอบความสุขให้ลูกค้าให้ทันเวลาครับ ดีใจนะที่ได้มา พูดคุยกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับพอดีนะแป๊ะไม่ได้ดูมือถือนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีทุกๆท่านนะครับ จากใจเลยฮะ เต็มใจที่จะบริการนะฮะ inbox โทรหาน้าแป๊ะได้ตลอดนะครับอันนี้ฟาร์ม MU-X นะครับยังมีอีกที่สต็อกนะครับทักหาได้เลยฮะถามสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดของแถมของน้าเนี่ย น้ำน้าจัดเต็มครับแล้วก็รถตอนนี้รอไม่นานนะครับ แล้วก็ฝากสวัสดีไปถึงเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งนะฮะอย่าลืมดูแลสุขภาพตอนนี้เที่ยงนะฮะทานข้าวด้วยน้าแป๊ะยังไม่ได้ทานเลยฮะเดี๋ยวต้องไปทานหน่อย <laughs> จะผอมตอนนี้ฮะไม่ต้องไปวิ่งเลย <laughs> ลองโค้ดอีกทีก็คงประมาณนี้นะฮะยังไง คลิปที่สองนี้ลาไปก่อนไลฟ์นะฮะไลฟ์เดี๋ยวมีอีกไลฟ์ตอนเย็นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามน้าแป๊ะด้วยน้าแป๊ะอยากส่งมอบความสุขกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับยัง inbox หาน้าแป๊ะได้ นะฮะฟาร์ม MU-X ของน้าแป๊ะนะครับโดยน้าแป๊ะนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่ตรงสี่แยกวัดดวงแขนะฮะ เต็มๆก็คือบริษัทอีซูซุเมโทรนะฮะสาขาหัวลำโพงครับยังไงวันนี้น้าแป๊ะลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ